ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้มีโอกาสมารับความรู้เติมเต็มความรู้แล้วก็เราเห็นถึงประโยชน์ของการจัดการเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์แล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาองค์การสมัยใหม่ กลุ่มบริษัทปูนซีเมนต์ไทยซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ของสังคมประเทศไทยของเรายังไม่พอนะครับยังเป็นกลุ่มบริษัทที่อยู่ในระดับต้นๆของภูมิภาคนี้รวมทั้งของโลกใบนี้ครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมสถานที่ส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นภาคเกษตรกรรมน่าสนใจครับเราเลยมาถึงฟาร์มโชคชัย ปากช่องที่นครราชสีมาครับแล้วก็ที่นี่เองก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่มีข้าวโพดมีพันไม้หลากหลายแล้วถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยนั้นมีความสุขเราหนีปัญหาจากการเมืองมามากมายมโหฬารครับจากในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วนของการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการดำเนินการว่าเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าบทบาทของประชาชนคนไทยนั้นจะต้องมีความตระหนักในการที่จะดำรงรักษาในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรวันนี้ก็เลยคิดว่าจะดำเนินการเกี่ยวเรื่องของ LIFE STYLE BY PUCHISS อีกสักตอนนะครับแล้วนี่นะฮะที่เรามีโอกาสมาสัมผัสจะเห็นนะครับว่าวิธีการจัดการของสวนที่นี่น่าสนใจครับนี่เขาเรียกสวนสุวรรณนะครับแล้วบริเวณนี้ มีประติมากรรมหลากหลายครับมาจากพันธุ์พืชธรรมชาติก็คือข้าวโพดแล้วเรามาเห็นต้นไม้ตรงนี้น่าสนใจแล้วก็ทำให้เราคิดว่าจะต้องนำไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าดอกไม้ต่างๆในนี้นะครับลองเดินมาดูนะครับ พันไม้ต่างๆเนี่ยผมมีความเชื่อนะครับว่ามีความหลากหลายแล้วก็สมบูรณ์แบบรวมทั้งมีความสดชื่นให้เห็นถึงความไม่ต้องเครียดอีกต่อไปแล้วครับเราถือว่าเป็นการรีแลกซ์ในการสันทนาการจากการเรียนรู้ตลอดชีวิตบางส่วนแล้วตรงนี้ครับด้านหลังของผมเนี่ยนะครับจะเป็นสวนสวนหนึ่งนะครับที่มีพันไม้ที่น่าสนใจนะฮะมีความตระการตาสีชมพูสดนะครับแล้วก็มีการผสมผสานระหว่างสีเขียวแล้วก็จะมีการผสมผสานระหว่างสีเหลืองของข้าวโพดอันนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอยากจะพักผ่อนแล้วก็เอกเขนกในการที่จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์การที่เราจะหาความสุขเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปหาไกลตัวมากมายนักที่นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสผ่อนคลายเขาว่าผ่อนคลายตรงนี้คือนอกจากทำงานเต็มที่ทุกวินาทีแล้วให้เกิดความสุขความผาสุกแล้วเราแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมแล้วนี่ก็เป็นการเติมเต็มความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆหลากหลายครับแล้วก็ต้องมีจินตนาการในการที่จะขีดเขียนและแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ครับเราลองมาดูนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเชิญครับ ด้านนี้ผมจะไม่ทราบนะครับว่าทาง ชาวบ้านชาวสวนนี่กำลังทำอะไรอยู่มีการเก็บนะฮะ อะไรสักอย่างหนึ่งเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนไปครับเราเห็นนะฮะบรรยากาศต่างๆนะครับน้องไข่มุกมาด้วยครับวันนี้ครับน้องไข่มุกก็ ขาดโรงเรียนมาเพื่อมาเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วเติมเต็มความรู้สึกที่เป็นความรู้ที่เป็นความรู้สาธารณะซึ่งเด็กเยาวชนสมัยนี้หาค่อนข้างจะยากนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสในการที่เราจะแบ่งปันความรู้เรื่องของ Happy Brain คือทุนความรู้แล้วก็จะมีเรื่องของ Happy Relax เรื่อง Family นะครับแล้วก็ Society ด้วยนะครับแต่สำคัญยิ่งก็คือเรามีเรื่องของ Happy Heart คือการเต็มจิตใจทุกวินาทีนั้นแบ่งปันความสุขกับสังคมประเทศไทยของเราครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนต่อไปนะครับว่าตรงนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อันนี้ก็อีกส่วนครับผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับมีประโยชน์อะไรบ้างแต่สวยงามครับแล้วเป็นพันไม้ที่นานๆเจอสักทีหนึ่งนะครับเห็นเขียนว่าเป็น แถวข้างรวมครับความหมายไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็น วิธีการในการดูแล พันไม้ประเภทนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านนะครับว่าเขาปลูกไว้เพื่อประโยชน์อะไรแต่ดูแล้วสวยงามและน่าสนใจครับเอาละครับดูความแตกต่างของน้องไข่มุกครับไปปีนในแวดวงรั้วของข้าวโพดตากแห้งแล้วนะครับน่าสนใจครับนี่นะฮะคือเยาวชนคนต้นแบบส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเด็กๆสมัยนี้รุ่นราวคราวเดียวประมาณนี้เนี่ยทำอย่างไรเราจะให้มีความสุขมากที่สุด เติมเต็มอิริยาบถในการที่จะต้องแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นอกจากการที่เราจะให้ความอบอุ่นกับครอบครัวแล้วต้องเติมเต็มความรู้ความรักแล้วการให้ครับเอาละครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ